ครับสวัสดีครับผมช่องแสบเนินพระ33นะครับวันนี้แวะ มาเที่ยวหาช่างหมูครับ พีที Auto Service นะครับ ก็เตรียมส่งงาน1คันนะครับผมสายพานลูดมาครับ เป็น Ford ครับ Ford Ranger ตัวเก่านะครับเครื่อง Common Rail เดี๋ยวไปดูสภาพสายพานครับตอนนี้ติดแล้วครับ
ผมเลว
Common Rail ครับช่างหมูบอก Common Rail นี่ครับสายพานครับ
แต่
ใคร
ฟันร่วง
ฟันร่วงครับนี่ยังไม่ถึงระยะเลยนะครับ ใครที่ใช้ Ford อยู่
แรงแรง
ก็ ระวังกันหน่อยนะครับ ถ้าปล่อยจนขาดมันจะเกิดอะไรขึ้นกระเดื่องหักอ่ะ
เรื่องหัก
คันนี้กระเดื่องหักไปกี่ตัว
แปด
8 ตัวอันนี้ก็เดืองวาล์วหักไป8 ตัวนะครับนี่ก็ซ่อมเสร็จแล้วต่อ ก็เพิ่งสตาร์ทเมื่อกี้ครับ จอดสตาร์ททิ้งไว้พักหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยลองมาเช็คดูความเรียบร้อยก่อนส่งงาน คันนี้คันหนึ่งคันนี้มาทำอะไรเนี่ยหมู
วาวหัก
ฮะ
วาวหัก
วาล์วหักคันนี้เป็นเบนซ์ใช่ไหม
เล็กยาง
เครื่องเดิมไหม เครื่องเดิมไหม
เดิม
มีเบนซ์เครื่องเบนซ์กี่สูบเนี่ยคันนี้
เยอะ
ฮะ
ไอ้พวก
4 สูบ นี่ครับ คันนี้กี่วันเสร็จเนี่ย อาทิตย์หนึ่งแล้ว BM มาทำอะไรเนี่ย ความร้อนอันนี้เครื่องเดิมปะ หรือกินเจละ ฮะ
เดิมหมดเลย
เครื่องเดิม อันนี้อะไรเนี่ย
เบน
เบนซ์เหมือนกันโอ้โห
ปั๊มพัง
อันนี้ปั๊มพังอันนี้ปั๊มอะไรพังวะปั๊มติ๊ก
ติ๊ก
โอ้ยกี่สูบเนี่ยคันนี้เครื่องโต 4 สูบเหมือนกัน
สี่ จอดไป1 ปี
จอไว้กี่ปีนะ
1 ปี
1 ปีโอ้เพิ่งเอามาซ่อม
ยกมาก็
ยกมาซ่อมยกมาจากไหนเนี่ย
ถามว่ายกลงมา
ถังรถยกกันนะ แล้ว BM มา BM ใครยกมา
เรียนกลับมา
BM ขับมาอ๋อ ร้อนอย่างเดียว
ร้อน แล้วมีอากาศเย็นแล้ว
เล่นแต่รถยูโรมาช่วงนี้ บ้านมันเมืองหนาวเห็นไหม
หนาว
มาอยู่เมืองร้อนบ้านเราเลยเจ๊งเลย
ตายหมด
ตาย <laughs> รถเมืองหนาวมาอยู่เมืองร้อน ตายอย่างเขียช่างหมูบอกตายอย่างเขียครับ เครื่องเดิมๆนะครับ เบนซ์ครับเบนซ์ จอด1 ปีครับ ตั้งแต่พังก็จอดเลย
หนูไปเล่นสายไฟอีก
หนูเล่นสายไฟทำสายไฟมาเองน้ำมันเน่าแล้วมั้ง
มันไม่มีเลย
น้ำมันไม่มีเลยอ่ะ นี่ครับ เจ้าของเอามาปลุกแล้วครับ มี BM ซีรีส์3น่าจะเป็น 318i ดูก่อนใช่ไหม 318i จริงๆครับ ฟอร์ดติดแล้วครับฟอร์ดพี่ชายครับพี่ชาย ยังไม่ถึงระยะแล้วขาดก่อนฟอร์ดครับฟอร์ด เครื่องติดแล้วครับ สายยุโรปต้องอู่นี้เลยครับ เบนซ์ BMW มี test ไฟด้วย เกี่ยวกับไฟด้วยอ่ะ
ไฟ
นะ
ไปช็อต
ไฟช็อต เปิดติดแค่อันเดียวอ่ะ ข้างบนไม่เห็นติดเลยอ่ะ ติดอยู่ข้างๆนี่ ข้างๆติดข้างบนเนี่ยสปอตไลท์อ่ะ
เดี๋ยว คืออะไรไม่รู้
อลังการงานสปอตไลท์ อ้าว หมูไทเกอร์มาทำอะไรเนี่ย
เครื่องดัง
เครื่องดัง แล้วเกียร์นี่รออะไรเนี่ย
เกียร์ลองมาจากเกาหลี
อ้าวเจ้าของยุคเกาหลีอะ อะไรยุคเกาหลีหรือว่าไง ฮะ <laughs> รถเกาหลี รออะไรเกาหลี อย่าไปหาสาระมากนะครับก็คุยกันสนุกสนุกบ้าง มีปนๆเล็กๆน้อยๆครับ นี่ก็อีก2 คันครับ ดับแล้ว ผ่าน โอเคครับ ยังไงคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม
เช็คบิล
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องแสบเนินพา33ครับผมในคลิปนี้เดี๋ยวจบเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ